ล่าสุดในเพจภูเก็ตปลดแอก
อืม
แรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์แรมโบ้สิบทิศฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกพูดถึงเรื่องนี้ไปเอาผ้าขาวมันคล้ายผ้าห่อศพ อ่าแล้วก็ ใช้สีแดงในลักษณะเปื้อนเลือดไปวางตามจุดต่างๆแล้วก็ถ่ายรูปมาเนี่ยนะ นี่มันเป็นการกระทำที่ไร้สามัญสำนึกของความเป็นคน เอาเรื่องความเป็นความตายมาล้อเล่น เวลานี้ภูเก็ตกำลังพยายามขับเคลื่อนเศรษฐกิจปากท้อง เดินหน้าเปิดรับนักท่องเที่ยวมาหมื่นกว่าคนแล้วตอนนี้ผู้ประกอบการภูเก็ตประชาชนภูเก็ตร่วมแรงร่วมใจกันเตรียมการแล้วดำเนินการเพื่อป้องกันทุกวิถีทางเพื่อให้มันเดินหน้าต่อได้ คนกลุ่มนี้แทนที่จะช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดี ให้คนภูเก็ตกลับมามีรายได้ แต่กลับซ้ำเติมถ่วงให้สถานการณ์แย่ขึ้น
ค่ะ
หวังเพียงผลทางการเมือง ไม่อยากให้รัฐบาลทำกิจกรรมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้สำเร็จหวั่นว่าพวกพ้องตนเองจะเสียคะแนนนิยม การกระทำของคนกลุ่มนี้นับวันทำให้เห็นชัดว่าถ่วงความเจริญของบ้านเมืองเอาประชาธิปไตยมาแอบอ้างเคลื่อนไหว มีกลุ่มการเมืองอยู่เบื้องหลัง การชุมนุมวันก่อนเมื่อวันเสาร์จัดคาร์ม็อบคนภูเก็ตจำนวนหนึ่งไม่ทนออกมาขับไล่พวกปวดบ้านปวดเมือง
อืม
สุดท้ายก็มีคนออกมาแฉว่ามีบรรดาที่ปรึกษาของสสอยู่เบื้องหลังกิจกรรมเหล่านั้น แต่พอเป็นข่าวออกไปก็อ้างว่าเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ แรมโบ้เนี่ยทิ้งท้ายบอกเลยว่าการกระทำ เลวๆที่ชัดเจนแบบนี้
ค่ะ
คือการโกหกประชาชนคนไทย เพื่อที่จะขัดขวางการแก้ปัญหาในพื้นที่ หวังว่าพี่น้องคนภูเก็ตคนไทยที่รักความถูกต้องจะช่วยกันประณามอย่าให้มีการกระทำเช่นนี้อีกแล้วขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการเรื่องนี้ในทางกฎหมายโดยเร็วที่สุดเพื่อชดใช้กับการกระทำที่เลวร้ายมากในครั้งนี้
อืม
นะอันนี้คือพูดถึงกรณีจัดนิทรรศการเนี่ย เอาวัตถุคล้ายศพเอาไปวางอย่างนี้นะ
ค่ะ
คือสถานการณ์ล่าสุดในภูเก็ตคุณนุ่นเมื่อวาน
เออ คือเมื่อวานนี้นะคะ